ทำกับข้าวอีกเพื่อนๆ ทำราดหน้า ก็จะทำราดหน้าใส่บล็อกเคอรี่กับเพื่อนๆนี่ เนื้อพ่อใหญ่เขาต้มมา เดี๋ยวจะทำเป็นก๋วยเตี๋ยวด้วย ผัดเดี๋ยวมันจะเสียเสียก่อน จะทำราดหน้าเส้นใหญ่แล้วครับพ่อใหญ่เขาชอบเส้นใหญ่นะ บรอกโคลีวันนี้ป้าจะลวกให้มัน หมดวันนี้แล้วครับเพื่อนๆ มีเนื้อกวางมูส ป้าจะผัดเส้นเพื่อนๆ นี่ป้าต้มแล้วนะเขียวดีดี ผัดเส้นเพื่อนๆผัดเส้นก่อน ผัดเต้าเจี้ยวค่ะเพื่อนๆ ใส่เนื้อลงไป ป้าทำง่ายๆเพื่อนๆ ไปรีบไปดูเขาจุดไฟ พ่อใหญ่เขามาเร่งอยู่ ใส่แป้งมันเข้าไปเพื่อนๆ ราดหน้าเส้นใหญ่กับเพื่อนๆนี่ใส่ผักเขียว เขียวดีเลย ราดหน้าเพื่อนๆ พ่อใหญ่นั่งกินก่อนแล้วแกชอบเส้นใหญ่ เอ้กูดดาริ่ง
Ja.
แซ่บแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ ผัดไทยนะเพื่อนๆ ผัดไทยของป้า แฟนเขาชอบกินกระเทียม กุ้งใส่ <laughs> กุ้งใส่แล้วก็ใส่ไข่เลย ใส่ซอสฝาสีเขียวเพื่อนๆเข้าไป เดี๋ยวผัดเส้นต่อ ใส่น้ำผัดไทยเข้าไปเพื่อนๆ น่ากิน แฟนเขาชอบ แฟนชอบกินค่ะ ใส่กระเทียม ใส่ผัก ใส่ตัวนี้ก่อนเพราะมันแข็ง ป้าเอาสวยไว้ก่อนนะ <laughs> เอาสวยไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วครับผัดไทยสำเร็จรูปเครื่องมันนะ ป้าอยู่สองคนไม่เปลืองเลยซื้อมาดีกว่าง่ายๆไม่ต้องยุ่งยาก ป้าเอาดอกบรอกโคลีใส่ <laughs> ให้มันดูมีสีสันต่อเพื่อนๆทำไข่ดาวใส่ผัดไทยเพื่อนๆโอ้ย นี่เอาไว้ให้แฟน ผัดไทยไข่ดาวเพื่อนๆน่ากินไหม <laughs> ป้ากินขนมปังใส่ด้วย กลัวไม่อิ่ม <laughs>